อ้างอิงทฤษฎีตำนาน ถ้าคุณพูดเลขหก เจ็ดซ้ำไปซ้ำมา มันจะโผล่มาเพื่อปั่นหัวของพวกคุณใน Minecraft แล้ววันนี้ผมมาใช้เลขหกสิบเจ็ดในการแกล้งซูโรใครคิดว่าวันนี้ผมทำสำเร็จผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์คลิปนี้คนไลค์คนแชร์ด้วยให้ถึง หนึ่งพันไลค์ หนึ่งพันแชร์ถ้าคุณไม่ยอมกดตอนนี้เลขหกเจ็ดจะไปแก้คุณพร้อมแล้วไปดูว้าฮ่าฮ่าฮ่าตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมาไอซูโรเนี่ยมันพูดไม่หยุดเลยเกี่ยวกับเลขหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดแล้วก็หกสิบเจ็ดฮะไม่ว่ามันจะดูหนังฟังเพลงหรือกินข้าวมันพูดไม่หยุด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเลยกลายเป็นเองซะเลยนี่คือหกสิบเจ็ดคิดแต่เดี๋ยวนะ ทำไมพลังผมมันเป็นรูปกากบาทอ่ะเอาเอามาพลังผมมันโดนล็อกอยู่อย่างนั้นเหรอ แล้วผมจะแกล้งซูโรยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าพลังผมมันล็อกอยู่อุ้ยแต่ผมมีไอเดียถ้าเกิดว่าไอซูโรวันนี้เนี่ยมันพูดเลขหกสิบเจ็ดพลังผมมันต้อง unlock แน่นอนเลย อย่างนี้มันก็ง่ายดิ ฝันร้ายมาถึงแล้วขอประตูก่อนเลยละกัน
โอ้ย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 ใครใครอะไรอะไรอะไรใครมาเคาะอะไรนะบ้านตอนเช้าเนี่ยคนกำลังหลับกำลังนอนเลยตัวบ้าแล้ววะเนี่ย
แล้วฉันก็มาถึงแล้วนี่คือสุดยอด monster มีมที่น่ากลัวที่สุด
อะไรเนี่ยมันเหมือนลุงในดันดันดันอะไอ้ไอ้เรียกมนุษย์ต่างดาวที่มีเออป๋องแปงเป็นสว่านอะ ไอ้ไอ้ป๋องแปงสว่านนี่หว่าเออในดันดันดันนะเออว้ายอะไรเนี่ยตัวโคตรกระจอกเออเบิดป้าบึกไหลเอเลี่ยนยักษ์ต่างดาวเลย
ปลาหมึกไหลป่องแปงอะไรวะไม่ใช่นี่คือสุดยอด monster สุดยอดมีไหมนะเว้ย
ยอดบีมอะไรวะอ๋อหรือว่าแกคือ หกสิบเจ็ด
ฮะไอ้สุโรมันพูดหกสิบเจ็ดเหรอยาว
โอ้โอ้
skill อันลาโอ
อะไรอ่ะ
้
โอ้ my god
โห โอ้ โหนี่คือออร่าอะไรอะออร่าของ skill unlock เหรอ
โอ้ แล้วคุณสกิลอะไร
พลังแรกขำจนกว่าคุณจะร้องไห้หกสิบเจ็ดคิดทำงานว้าว
ครับ ก็คนจะร้องไห้
ว้าว ว้าวบ้าน บ้านพังทลาย
เออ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 โอ้
โอ้
ไม่บ้านบ้าน
นี่คือพลังของการขำสินะดูดิพลังโจม้ตีบ้านทีเดียวมันกระเด็นออกมาเลย
โอ บ้านตูโรบ้านที่สร้างมากว่าสองปี
โอ้
ไป
ทีนี้พลังด้วยเราด้วยเราด้วยการที่เรามีพลังขนาดนี้การทำลายบ้านไม่ใช่เรื่องใหญ่อีกต่อไปว้าว
โอ้ไม่ไม่โฮม
ค่อยสนุกหน่อยค่อยสะใจหน่อยเอ้ยเดี๋ยว ไอซูโรมันหายไปไหนอะฮะ
ตัวบ้าอะไรมนุษย์ต่างดาวมาทำลายบ้าน บ้านซูโรเนี่ย ไม่ได้การฝากไว้ก่อนเนี่ยจะกลับมาแก้แค้น ด้วยป่องแปงสว่าน มันต้องเจอป่องแปงสว่าน
ไม่เป็นไรผมว่าเราเราน่าสามารถสะกดรอยตามได้อยู่นะอาจจะต้องเดินตามทางนี้ไปก็เป็นไปได้ <laughs> เอาละเดี๋ยวเวลาเริ่มแผน บี
โอ้ยดูดูท่านเนี่ยดูบ้าแล้วนะนะเหมือนโรคจิตเลย เหมือนคุณลุงวิปริตโรคจิตเอเลี่ยนพี่การแล้วฉันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคนในเซิร์ฟไอ้คนในเซิร์ฟลุมประณามมันกำจัดมันออกไปจากเซิร์ฟเรา
อดใจเราไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มแผน บี เฮ้ยทำไมแชทอะไรเนี่ยเต็มหมดเลยโอ้โหโอ้มีแต่คนพูดเลขหกสิบเจ็ดเต็มหมดเลย <laughs> นี่ข่าวลือกันไปไวขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยสะใจจังเว้ยอุ้ยดูดิอุ้ยทุกครั้งที่มีคนพูดเลขหกสิบเจ็ดผมจะอ้าปากด้วยเหรอว้าวเท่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 ระหว่างที่ซูโรกำลังแอบมองผมอย่างไกลๆผมได้ตัดสินใจวางป้ายข้อความบางอย่างเพื่อล่อมันให้มาหามาดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าโอเคโอเคโอเคตอนนี้ผมได้สร้างกับดักเรียบร้อยแล้วเราต้องหาที่แอบก่อนผมว่าตอนนี้ซูโรกำลังแอบมองเราอยู่แน่นอนเลยเฮ้อหาที่แอบแป๊บด้านหลังแล้วกันกำลังดี
โอ้ไม่ได้การแล้วฉันต้องรีบเอาข่าวสารไปแจ้งด่วนเลยโอ้ยแล้วนี่มันป้ายอะไรใครวางไว้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์นี้มี monster ฮ่าฮ่าฮ่า เขาไม่เขียนป้ายเลยอ่ะมันจะมี monster ใช่มีระวังลูกระวังหลานแกหายไป monster ไหนหรือว่าไอ้บ้านั่นไอ้บ้านั่นคือ monster เหรอโอ้ ติดป้ายเตือนเหรอหรืออะไรฮะแต่ถึงอย่างนั้นแกก็คงไม่รู้จัก เป็ด ฮะ เป็ดอะไร
อ๋อตะกี้เราพูดว่ากกเป็ดเหรอกกเป็ดนี่แล้วก็ skill unlock หรือเปล่า
โอ้ยอะไรเนี่ยว่าเดี๋ยวแกไม่ได้ไงฉันเดี๋ยวได้พูดหกเจ็ดเลยนะเว้ย
skill สอง unlock นี่คืออะไรเนี่ยว้าวมีตัวเลขขึ้นเต็มตัวเลยแล้วก็มี madness ฮะนั่นคุณได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่าเสียงอะไรอ่ะ เออเสียงอะไร
เอออย่าเข้ามา
เดี๋ยวลาบอ
อย่าเข้ามา
บอ
ไม่ไม่โอ้ยฉันทำอะไรให้แก เออฉันไม่ได้พูดหกเจ็ดเลยโอ้ยแล้วมันเสียงอะไรอ่ะเสียงปีศาจเสียงปีศาลายเสียงสั่นนี่ดูลายดูลายดูลาย
โอ้ เสียงโคตรน่ากลัว
ดูลา
เสียงอย่างน่ากลัวเลยนะซูโรมันหายไปไหนเนี่ย
ย
เว้ยวัดโหมันหนีไปไกลมากเลยนะ
อย่าไปอยู่กับฉัน
โอ้โห โอ้โห มันวางทำเลเอาไว้มันจะสร้างบ้านด้วยนี่หว่าว้าวไอ้หมอนี่มันเตรียมตัวดี <laughs> ดูแลดูแลในบ้านมันสินะ
ด้วยบ้านหลังนี้นี่แหละบ้านที่เราอัปเกรดระบบ Security ขั้นสูงสุด <laughs> บอกเลยว่าไอ้บ้านั่นมันเข้าบ้านเราไม่ได้แน่นอนนี่เรามีกล้องวงจรปิดด้วยเอาวงกล้องจอดก้อนก้อนไปปิดวงก้อนก้อนป้อนก้อนไปปิดดีวงก้อนก้อนก้อนนะ เออติดด้วยเลยเออเพิ่ม Security ระดับสูงสุด
โว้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 นี่ซูโรมันคิดว่าการที่มันสร้างบ้านกระท่อมกระจอกร็อกด้วยบล็อกหินบล็อกไม้แล้วก็มีกล้องวงจรปิดมันสามารถรอดพ้นจากน้ำมือของหกสิบเจ็ดได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ใครคิดว่ามันสามารถจะรอดนะใครคิดว่ามันจะรอดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์แล้วกันว่ามันจะรอดหรือไม่รอดตอนนี้เลยคอมเมนต์ใต้ตอนนี้เลยอย่าลืมกดไลค์ด้วยแต่ตอนนี้นะครับผมว่าผมมีแผนการผมจะพาไปดูอะไรบางอย่างนี่คือสุดยอดรูมือมาที่ผมได้สร้างเอาไว้และผมก็ได้เจอเมื่อ สองสาม วันก่อนไปพาไปดูตอนนี้เลยและสิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมตอนนี้ก็คือสุดยอดกับดักรูยักษ์มหึมา <laughs> มันคือรูที่ใหญ่ที่สุดในเกม Minecraft เท่าที่เคยมีมาก่อน นี่คือผมได้สร้างปลากลัวไว้มันต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้และข้ามผ่านมาให้ได้ถ้ามันตกแม้แต่ก้าวเดียวคือมันเกมทันที <laughs> เอาละผมไม่รู้ว่าไอ้ซูโรเนี่ยมันจะพูดหกสิบเจ็ดจากกับดักนี้หรือเปล่าแต่หวังว่ามันจะพูดนะแต่อย่างแรกตอนนี้เราต้องไปล่อมันก่อนต้องไปทำลายบ้านกับดักมันให้มันมาฝั่งนี้ให้ได้เว้ยนี่คือแผนการของเราไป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  เอาละหกสิบเจ็ดคิดได้เวลาเดินหกสิบเจ็ดเก้าฮะปฏิบัติซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
เออด้วยระบบเทคโนโลยีล้ำสมัยของมนุษย์ต่างดาวบอกเลยว่าไอ้ตัวเลขบ้านะมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกเว้ยอ่ามีดีแค่หน้าดูมีดีแค่ตัวเลข โดนบ้าสุดยอดของเราไปมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้ตัวเลขกากๆเนี่ยอ่า
โอ้ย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 มันมีอะไรยิงผมด้วยเนี่ยฮะมันคือกับดักของไอ้ซูโรเหรอ What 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 มันคืออะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เจอแล้วเจอแล้วรู้ตัวการแล้วเราแค่มาอยู่หลังบ้านแค่นี้ก็จบแล้วหรือเปล่าพูดแต่เดี๋ยวนะ ผมสามารถสร้างความหลอนมันได้นี่หว่าถ้าเราถืออันนี้มันจะมีตัวเลขโผล่ทีนี้ไอ้ฟังมันจะเริ่มโลกเริ่มโลกเริ่มโลก เห็นชื่อมันแล้ว
เดี๋ยวนะรู้สึกว่าเราวงจรเรามันแปลกๆว่าไม่วงจรเรามันแปลกไปมันวงจรเรามันมีมันมีตัวเลขได้ยังไงอ่ะมันเราเราเราไม่เคยใส่ตัวเลขในวงจรเราดิไปไม่โอ้ยเคยเดี๋ยวลองเช็คกล้องวงจรปิดดิโอ้อย่างนั้นเราต้องต่อ passcode นี
ถึง่เวลาเปิดกล่อง unlock ของหน่อยเว้ย unlock กล่องโป้
โอ้
โป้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 
อ้าว อ้าว อ้าวไอ้บ้านั่นไอ้บ้านั่นมาแล้วไม่มันทำอะไรบ้านเราหมดเลยระบบ security เราพัง
ว้าว
เออ
ป้า
เออเออเดี๋ยวเข้ามา
ถึงเวลาล่อถึงเวลาล่อมันตามมาให้มันตามมาหาเราให้มันตามฆ่าเรา
เออ แกจะไปไหน
ระหว่างมันก็วิ่งตามมาปล่อยกับดักทีนึงด้วยเพื่อความเร้าใจ
โอ้
เอาเราเราละกำลังตามเราวิ่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยกำลังตามเรามาเรื่อยๆเลย ยิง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 
จะหนีไปไหน มาดิ ฉันจะโชว์วิชาดาบต้มยำกุ้ง
go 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 เราไปที่กับดักของเราตรงข้างหน้านั่นเองง่ายได้ง่ายได้ง่ายได้
เออแกจะหนีไปไหนอ่ะจะไปหลงกลแกแล้วตัวลงตัวเลขอะไรจะไม่พูดหรอกเว้ย
ยอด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 ฟังฉันฟังฉัน
เออทำไมเออจะไม่ฟังจะฆ่าแก
เออ เออฉันมีข้อเสนอมาให้แกตอนนี้เนี่ยฉันคือ monster ตัวเลขประหลาดแต่ว่าถ้าแกไม่อยากเจอฉันถ้าแกเบื่อขี้หน้าฉันฉันจะเลิกไล่ล่าแกถ้าแกสามารถผ่านด่านอะไรบางอย่างได้แกหยุดต่อ
ฉันจะฆ่าแก เออด่านอะไรนี่เป็นหลุมอะไรเนี่ย มันมีแพ้ด้วย
นี่คือสุดยอดเกมของฉันที่ฉันได้สร้างขึ้นมามันเหนือยิ่งกว่าสควิดเกมแกดูนี่คือผู้เล่นหมายเลขแกะ ไม่สิหมายเลขแพะ มันสามารถกระโดดได้
ว้าว ว้าวอ้าว
<laughs> แต่แพะตัวนี้มันดูติ๊งตองแล้วก็ดูเป๋อป่องไปหน่อยแต่ว่าถ้าแกสามารถกระโดดผ่านได้ฉันจะให้รางวัลแก แกพร้อมไหม แกหยุดเล่นก่อน
เฮ้ย ได้ถ้าถ้าฉันรอดไม่ได้แก แกต้องไปห้ามมายุ่งกับฉัน
แน่นอน
เออ ไปแล้ว
ว้าว
เออ
แกเก่งดีด้วยวะ
เออเออเออ เอ
ว้าว
อ
กระจอกฉันให้โอกาสแกอีกรอบหนึ่ง ลาวสองลาวทูเริ่มได้
เออฉันมาแล้วเมื่อกี้ฉันแค่ warm แล้วนั่นแหละเออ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 โย
ว้าว
โย โย
ว้าวใครไปคิดว่าเจ้าหมอนี่มันเก่งขนาดนี้วะดูมันดิดูมันกระโดดดิ
โอ ไออาเฟนเฟน เฟน super jump โว้
ว้าว ว้าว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 โอ้ไม่ตายแกสามารถ checkpoint ได้
เออเมื่อกี้ฉันแค่วอร์มร่างกายว้าว โย โย
ว้าว
โย
ว้าวทำได้ยังไงวะเนี่ยนี่แกก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า
เป็นไงล่ะฉันเก่งไหม ทีนี้แกก็ไปยุ่งกับฉันไม่ได้แล้
เดี๋ยวแล้วแกได้นับหรือเปล่าว่าแกกระโดดไปกี่ครั้งอะ
ว ฉันโดดไปหกสิบเจ็ดรอบ
แกพูดว่าอะไรนะ หกสิบเจ็ดครั้งหกสิบเจ็ดลาว
อ้า ไม่ฉันไม่ได้พูด
skill ที่สาม unlock พลังที่ผมได้มาใหม่มันเขียนว่าหกสิบเจ็ดอ่ะอย่าบอกนะว่ามันมาจากการที่ไอซูโรเนี่ยมันกระโดดหกสิบเจ็ดทีอย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วพลังมันคืออะไรเนี่ยสามารถปลดปล่อยฮะ แก๊งหกสิบเจ็ดได้คืออะไรอ่ะผมไปใกล้ๆมาแล้วก็ปล่อยเดอะแก๊งวะ
อ้าวตัวบ้าแล้วไม่ได้อย่าเข้ามาเจอนี่หน่อยเสาเจอสุดยอดไฟฟ้า
เบลหลันแล้วก็มี skibidi toilet แล้วก็มี Among Us
เออบอกอาสกิบิดี้
อย่า combo combo
อย่าไม่ไม่เอามาดิแล้วไปยุ่งแล้วไปแล้วไป
combo
ไปแล้ว
ดูแก๊งเราดิอย่าบอกนะว่าเราสามารถเสกพวกนี้ได้หกสิบเจ็ดตัว <laughs> นี่มันโคตรจะบ้าเลย
อย่าเข้ามา ฉันชอบพวกแกด้วยอะตุ้งตุ้งตุ้ง skibidi บอกงานแต่ถ้าแกจะมีกันเป็นล้านตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ฉันไม่เอาแล้ว
โอ้ จะกล่าวอะไรพวกเราพวกเราคือ The Gang sixty-seven โอ้
กลับบ้านเก่าแล้ว
โอ้โห มันเป็นฉลามด้วยหว่ามันลงน้ำโถเว้ยพวกเราลงน้ำไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรเราไปดักเรามันที่บ้านกันละกันบ้านที่สองมันนะ <laughs> โอ้โหโอ้นี่เป็นบ้านหลังแรกของมันด้วยว่ะไม่ค่อยชอบเลยว่ะขออนุญาตทำลายว้าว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  โอเคค่อยสบายหูสบายตาขึ้นหน่อยไปดีกว่าเราไปหามันดีกว่าที่หมู่บ้านข้างหน้า อดใจรอไม่ไหวแล้ว
เออตอนนี้ฉันน่าจะรอดแล้ว
ฉันว่าเราแกอยู่นี่พลังของฉัน
ไม่
มาเลยเดือดสมุน
ไม่ฉันยังไม่รอดอีกเหรออย่า
เดือดสมุ น โอ้อะไรจะไปไหนนะ
อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้ยดูมาดิดูมาดิ ไหนๆก็ไหนแล้วขออนุญาตเลยแล้วกันโอ้ย เรามีรูปอะไรนะหมดเลย เอาไปใหญ่ๆไปเลยใหญ่ๆไปเลย เอาให้มันเห็นมันให้มันเห็นชัดๆชัดๆไปเลยโอ้บอยโอ้
อะไรอ่ะ โอ้ อะไรวะเนี่ยตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
อีกสักรูปหนึ่งแล้วกันเออเอารูปไหนดีวะ รูปนี้แล้วกัน สิบบล็อกไปเลย เอาแบบชัดๆไปด้วยอีกสักรูปหนึ่งไปเลยเรา มาแล้วจ้ะ
อะไรวะเนี่ยทำไมไม่ได้โกงโกงมันแล้ววะเนี่ย
อยากโดนอยากโดนคนต่อยว่ะอยากตายว่ะ
แก แกทำแบบนี้แกต้องชดใช้
อยู่ไหนเนาะเกิดแถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะผมว่าผมมีไอเดียว่ะถ้าผมยอมโดน damage ให้มันตีเราเนี่ยหกสิบเจ็ดครั้งมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเออว่ะ
แก แกต้องชดใช้แกอยู่ไหน
ตีมาเซ่ตีฉันมาเซ่
เออนี่แหละ
อ้าว อ้าวยังไม่พอ
นี่นะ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 นะวิชาดาบรัว
อ้า ตีมาเลยต
มากกีว่า
ฉันมาเลย
มากกว่าสิบครั้ง
ตีฉันมาเลย
มากกว่ายี่สิบครั้งมากกว่าสามสิบครั้ง
โอ้ไม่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 ผมว่าตอนนี้เราน่าจะโดน damage เพียงพอแล้วถึงเวลาในการการเล่าหกสิบเจ็ด damage เฮ้ยยา
อ้าว
หกสิบเจ็ด damage พลังเรา unlock แล้วด้วย what
แกทำอะไร
what ซูโร่ แกไม่รู้สึกถึงอะไรผิดปกติเลยเหรอฮะโลกทั้งใบของเรากำลังจะกลายเป็นหกสิบเจ็ดนั่นคืออะไรฮะโว้โหโห
อ๋ออ๋ออ๋อเกิดอะไรขึ้นทำไมบอสได้มาจอ
จอแกเป็นอย่างนั้นอีกแล้วเหรอฮะ
ไม่ทำไมรู้อยากกลายเป็นหกสิบเจ็ดไม่ใช่กี่หกสิบเจ็ดเข้าไปรู้อยากกลายเป็นหกสิบเจ็ด
ได้เวลาแล้วอย่าต้องไล่ล่าแกย่า
อ่า
แกหนีไปเถอะ
อย่าเข้ามา ไม่เอาแล้วไม่เอาหกสิบเจ็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมมาหกเก้าเออ
ผมก้าวอะไรวะ ไล่มาเลยพวกเราพวกเราเดอะแก๊งเดอะฮูดลุย
ไปตัวบ้าอะไรวะเนี่ยเออแกเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาปล่อยนะ
ลุยมาเลยพวกเราหกสิบเจ็ดไม่มีทางแพ้
เฮียขอต่อยนิดนึงเฮียแก สารเลว
ดีดีกว่าผมอยากรู้ว่าตอนนี้ไอ้ฟ้ามันจะวางแผนทำอะไรถ้าตอนนี้ทั้งโลกถ้าถ้าโลกทั้งใบของมันเนี่ยกลายเป็นหกสิบเจ็ดแล้วอยากรู้ว่ามันจะวางแผนอะไรต่อ <laughs> ลองหนีดีกว่าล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 า
เออฉันต้องรอดจากที่นี่ให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม รีบสร้างเร็วรีบสร้าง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  มันน่ากลัวเหลือเกินเลยมันจะบอกมาอีกตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โห แอบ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 
เอ๊ะไอซูโร่มันหายหัวไปไหนของมันวะ ว้า มาเอาบล็อกไม้มาล้อมรอบตัวเองอย่างนั้นเหรอแต่ผมไม่มั่นใจว่าไอ้ซูโรเนี่ยมันเห็นอะไรมันเห็นมันเห็นว่ามันเป็นบล็อกไม้หรือว่าเป็นบล็อกอะไรหกสิบเจ็ดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ บอกว่าเป็นอย่างนั้นเอาละเอาละได้เวลาช่วยเหลือมันหน่อยละกันเดี๋ยวเราเอ่อ morph back กลับร่างหน่อยละกันเออ แล้วซูโรเพื่อน
ซูโรไม่อยู่ที่นี่
เดี๋ยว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 ไอ้ฟ้าใจเย็นเพื่อนกูเองน้องไอ้เทาเองมาช่วยแล้ว
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับฉันแกเป็นใคร
ไอ้เทาแกเป็นอะไรของแกเนี่ย
ไอ้เราโอ้ยมันมีปีศาจหกสิบเจ็ดด้วยแกไม่กลัวเลยเหรอ
แกแกพูดว่าอะไรนะ
ปีศาจหกสิบเจ็ดไง เดี๋ยวเดี๋ยวนะหกสิบเจ็ด ไอ้เราฉันพูดหกสิบเจ็ดเหรอ
ว้าว ฮิวบังกาซอ
อ้าว โอ้
ไอ้บ้า
ฉันกลายเป็นหกสิบเจ็ดแล้ว
แกไม่โดนแก
เออเออ โอ้ไม่เล่นแล้ว
We are the winner. <laughs>